สวัสดีครับ พบกันกับผมเป็นประจำเช่นเคยครับ กับผมโค้ชตีไอทีรีวิวแอปครับ วันนี้ผมมีเทคนิคอะไรมาฝากท่านนั้นหรือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปลองทำความรู้จัก จริงๆแล้วเทคนิคตัวนี้นะมีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ใช้มานานหลายปีมากหลายหน่วยงานนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายนะครับ ซึ่งเทคนิคอะไรนั่นหรือนั่นคือการสร้างแบบฟอร์ม หรือแบบสอบถามนะครับ หรือแบบประเมินผ่านตัว Google Form นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะเคยใช้จากหน่วยงานของท่าน แล้วมาเรียนรู้กันว่าวันนี้วิธีการสร้างจะสร้างอย่างไร โดยที่ท่านเรียนรู้ไปพร้อมกันกับผมและสามารถสร้างเองได้นะครับ จากที่แบบฟอร์มที่เห็นอยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังของผมเนี่ย มันจะสร้างอย่างไรให้เป็นแบบนี้ แล้วก็เวลาที่ประเมินเสร็จแล้วจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการสร้างแบบฟอร์ม หรือแบบประเมินโดยใช้ Google Form ทำไปพร้อมกันกับผม รับรองว่าท่านจะทำได้อย่างแน่นอน ถ้าท่านพร้อมแล้วเชิญไปปฏิบัติไปพร้อมกันกับผมเชิญครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการสร้างนะครับ ผมได้เตรียมแบบประเมินไว้1แบบประเมินนะครับ ซึ่งเป็นการประเมินการสอนของผมเองครับในภาคเรียนที่ผ่านมานะครับ ชื่อแบบประเมินก็เป็นประมาณนี้ครับ ข้อมูลประกอบด้วย2ตอน คือตอนที่1เป็นข้อมูลพื้นฐานประกอบด้วย จริงๆแล้วชื่อสกุลเนี่ย หลักการทำแบบประเมินเขาไม่ให้ระบุนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราต้องการทราบข้อมูลว่าเด็กเขามีการประเมินเราเป็นอย่างไร เราอาจจะ ดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็มีเพศชายนะครับ เพศหญิงนะครับ มีห้องเรียนห้องที่1ถึงห้องที่12 ซึ่งผมสอน2ห้องเรียน แล้วก็เลขที่ครับเพื่อง่ายในการตรวจเช็คว่าใครยังไม่ทำเข้ามาทำแบบประเมินให้เรา เราสามารถตรวจเช็คจากตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตอนที่2นั้นก็จะเป็นแบบประเมินมีทั้งหมดที่ผมได้เตรียมมามีทั้งหมดอยู่ 11 ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมีเกณฑ์การประเมินก็คือมากที่สุดมากปานกลางน้อย และก็น้อยที่สุดนะครับ และก็ส่วนสุดท้ายคือข้อเสนอแนะในการนำไปในการพัฒนาการเรียนการสอนในปีการศึกษาต่อไปนะครับ ให้เน้นเชิงบวกสร้างสรรค์และพัฒนานะครับ อันนี้คือแบบประเมินที่ผมได้เตรียมมา ซึ่งจะเอาไปสร้างเป็นแบบฟอร์มโดยใช้ Google Form นะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปผมก็ได้เตรียมข้อมูลดังนี้ครับ1นะครับ เป็นไฟล์ Excel มีชื่อนักเรียน คือเวลานักเรียนเข้ามาทำแบบประเมินเขาไม่ต้องพิมพ์อะไรสักอย่างเขาเลือกชื่อนะครับ เลือกห้องเรียนแล้วก็เลือกเลขที่เขาก็สามารถทำแบบประเมินได้เลยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากเราเตรียมข้อมูลทั้งแบบประเมินทั้งข้อมูลรายชื่อนักเรียนห้องเรียนเลขที่นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการสร้างแบบประเมินนะครับ ไปพร้อมกันสร้างอย่างไรเดี๋ยวเชิญทำไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ เชิญครับ ครับเมื่อเราเตรียมข้อมูลพร้อมแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ท่านเข้ามาที่เว็บไซต์ตัว google.co.th หรือ google.com ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านเลื่อนเมาส์มาที่คำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบ จุดนี้นะครับ ท่านคลิก1ครั้งที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบ นะครับ ตัวบัญชี Google Mail หรือ Gmail ก็จะให้เราใส่อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไป ในที่นี้ผมจะใส่เป็นอีเมลนะครับ ตรงนี้ลงไป เสร็จแล้วท่านก็เลื่อนเมาส์มาคลิกที่คำว่าถัดไปตรงนี้ได้เลย เมื่อคลิกที่ปุ่มถัดไปเสร็จแล้วให้เราใส่รหัสผ่าน ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เมื่อเราคลิกที่ถัดไปเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ ทีนี้ในการสร้างจุดแรกให้ท่านมาคลิกที่ ปุ่ม Started ของตัว Google App นะครับ หรือจุด 9 จุดตรงนี้นะครับ กด 1 ครั้งลงไปแล้วเลื่อนเมาส์ลงมาที่คำว่า Google Drive นะครับ Google Drive จุดนี้นะครับ คลิก 1 ครั้งที่ Google Drive นะครับ เราก็จะได้ตัว แบบฟอร์ม หรือตัว Drive ของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ท่านคลิกที่คำว่าใหม่ตรงนี้นะครับ หรือกรณีท่าน ใดใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะเป็น new นะครับ อันนี้ผมใช้เวอร์ชันภาษาไทยก็คลิกที่ใหม่ คลิกที่ใหม่ 1 ครั้งเสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่คำว่าเพิ่มเติม จุดนี้นะครับเพิ่มเติม เสร็จแล้วเลื่อนมาที่คำว่า Google Form นะครับ คลิกที่ Google Form คลิก 1 ครั้งที่ Google Form นะครับ ระบบก็จะให้เรานะครับทำการใส่ข้อมูลที่เราได้ออกแบบไว้ลงไปเพื่อเป็นการสร้างแบบสอบถามนะครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านดูที่คำว่าฟอร์มไม่มีชื่อครับ อันนี้ก็เป็นฟอร์มไม่มีชื่อ 2 คอลัมน์นี้จะเป็นอันเดียวกันนะครับ ถ้าเราใส่จุดหนึ่งจุดนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ คราวนี้ผมก็กลับมาที่ตัว ข้อมูลที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ นั่นคืออันนี้เป็นชื่อแบบประเมินที่ผมจะเอาไปวางนะครับ ลงไปผมก็ แดกเมาส์คุมทั้งหมดแล้วก็เลือกที่ Copy นะครับ เสร็จแล้วผมก็ กลับไปที่ตัวเดิม ผมก็ทำการวางลงไปเลยครับ คลิกขวาวางลงไปนะครับ อันนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ คำอธิบายแบบฟอร์มก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนแรกท่านก็บอกไปแล้วครับว่าเป็นข้อมูลพื้นฐาน ท่านให้ผู้เรียนทำการระบุนะครับ หรือกรอกข้อมูลใน 3 ส่วนตรงนี้นะครับ มีชื่อสกุล เพศห้องเรียนแล้วก็เลขที่ นะครับ ผมเริ่มด้วยข้อมูลในส่วนที่ 1 ก่อนนะครับ ผมก็มาคลิกที่ในจุดนี้นะครับ แล้วผมก็พิมพ์ลงไปอาจจะพิมพ์ลงไปตัวแรกนะครับ ลงไปจุดนี้นะครับ เป็นการเพิ่มชื่อหรือรายละเอียดลงไป ตรงนี้ท่านก็อาจจะบอกว่า ตอนที่1นะครับ ตอนที่ 1 ข้อมูล พื้นฐานนะครับ ข้อมูลพื้นฐาน เมื่อผมคลิกเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้สามารถที่จะเลื่อนได้ครับ ผมก็เลื่อนขึ้นไปอยู่ตัวบนก่อนหน้านี้ครับ เราก็จะได้ข้อมูลพื้นฐานเป็นการบอกเหมือนกับเป็นเลเวลบอกว่าเราจะทำอะไรนะครับ คำถามไม่มีชื่อข้อที่ 1 เริ่มโดยใช้ตัวแรกครับ ผมก็ใส่เป็นนะครับ ระบุชื่อสกุลนะครับ ผมก็ Copy มาวางเป็น ระบุ ชื่อสกุลนะครับ เหมือนได้ผมได้นำเรียนแล้วว่าปกติแบบสอบถามเขาจะไม่ค่อยให้ใส่ รายชื่อผู้ทำแบบสอบถามแต่อันนี้เราเป็นการสอบถามนักเรียนของเราเผื่อเราอยากดูว่าใครมีทัศนคติอย่างไรในการเรียนการสอนในรายวิชานี้เราจะสามารถดูเป็นรายคนได้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เดิมทีจะเป็นรูปแบบหลายตัวเลือกนะครับ ให้ท่านเปลี่ยนแล้วเลือกเป็นแบบเลื่อนลงตรงนี้นะครับมาเมื่อเป็นแบบเลื่อนลงเสร็จแล้ว จะมีตัวเลือกที่1ครับ ผมก็ไปนำข้อมูลในไฟล์ Excel ตรงนี้ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ปกติเขาจะต้องพิมพ์ทีละอันนะครับ ในที่นี้ผมมีข้อมูลอยู่แล้ว ผมก็คัดลอกนักเรียนทั้งหมดเลย สมมุติเอาเป็นห้องเรียนเดียวแล้วกันนะครับ 42 คน ผมก็ Copy ในไฟล์ Excel ของผมนะครับ แล้วผมก็ไปคลิกขวาที่คำว่าตัวเลือกที่ 1 ผมก็วางธรรมดาลงไปครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ข้อมูลนักเรียนนะครับ ทั้งหมด 42 คนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนต่อไปให้ท่านมาติ๊กตรงนี้นะครับ อย่าลืมคลิกที่คำว่าจำเป็นนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนจะต้องเลือกชื่อก่อนที่จะทำในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนที่ 2 เมื่อท่านเสร็จแล้วนะครับ ในการให้ผู้เรียนระบุชื่อ ส่วนต่อไปจะเป็นการให้ผู้เรียนระบุเพศนะครับ ท่านก็มาทำการเลือกที่นะครับ เพิ่มคำถามใหม่กด1ครั้งลงไป ท่านก็พิมพ์ลงไปครับ ระบุ เพศนะครับ เสร็จแล้วในที่นี้ผมก็อาจจะทำเป็นให้แบบเลื่อนลงเหมือนเดิมครับ เพื่อซ่อนนะครับ ข้อความให้เห็นในพื้นที่การใช้งานน้อยๆผมก็เลื่อนลงปุ๊บ ตัวเลือกที่ 1 ผมก็เลือกเป็นชายนะครับ ตัวเลือกที่ 2 ผมก็คลิกเพิ่มอีกครับเป็น หญิงนะครับ หญิง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็มาคลิกที่คำว่าจำเป็นตรงนี้นะครับ คลิกที่จำเป็น เสร็จแล้วผมก็เพิ่มอีกคำถามข้อใหม่ครับคำถามข้อนี้ถามว่าอะไรนะครับเป็นคำถามให้ผู้เรียนทำการเลือกนะครับ หรือระบุห้องเรียน ผมก็นะครับมาพิมพ์ตรงนี้โดยใช้คำว่า ระบุ ห้องเรียนนะครับ รูปแบบผมก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นเลื่อนลงเหมือนเดิมครับ ตรงนี้นะครับเลื่อนลงเหมือนเดิม ผมก็นำมา จากไฟล์ Excel ที่ผมได้เตรียมไว้ม.5/1 ถึงม.5/2 ผมก็ทำการเลือกทั้งหมดคลิกขวา แล้วทำการไปที่คำว่า Copy จุดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ตัว Google Form ของเราเหมือนเดิม คลิกขวาที่ตัวเลือกที่ 1 แล้วคลิกลงไปที่คำว่าวางจุดนี้นะครับ เราก็จะได้ห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ส่วนต่อไปอย่าลืมคลิกที่จำเป็นเหมือนเดิม นะครับ แล้วมาดูคำถามข้อที่ 3 จะถามว่าอะไรครับอ๋อต่อไปเป็นให้ระบุเลขที่ครับ ผมก็กลับมาที่ Google Form ผมก็ทำการ เลือกที่คำว่าเพิ่มคำถามนะครับ ผมก็บอกว่าระบุ เลขที่ นะครับลงไป เสร็จแล้วผมก็นำข้อมูลจากไฟล์ Excel ที่ผมได้เตรียมไว้เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 42 นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวา Copy แล้วก็ทำการนำมาวางในส่วนที่เราเลือกแบบเลื่อนลงเหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วก็วางลงไปเลื่อนลงนะครับ แล้วก็มาคลิกที่จำเป็นนะครับ เป็นอันเรียบร้อยในส่วนของการให้ผู้เรียนทำการเลือกข้อมูลพื้นฐานตัวเองนั่นซึ่งประกอบด้วยชื่อสกุลนะครับ ระบุชื่อสกุลเสร็จแล้วก็ระบุเพศ เสร็จแล้วก็ระบุห้องเรียน เสร็จแล้วก็ระบุเลขที่ คราวนี้เรามาดูว่าก่อนที่เราจะทำในส่วนของการใส่ข้อคำถามในส่วนตรงนี้นะครับ 11 ข้อตรงนี้เราลองมาเช็คดูว่า นะครับ เวลาผู้เรียนเข้ามาเขาจะเจอข้อมูลส่วนใด ให้ท่านมาคลิกที่คำว่าแสดงตัวอย่างจุดนี้นะครับ คลิกที่แสดงตัวอย่าง 1 ครั้ง ระบบก็จะโชว์ผลงานที่ท่านได้ทำเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบประเมินครูผู้สอนท่านนี้นะครับ ตอนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานนะครับ แล้วก็ท่านก็ระบุชื่อสกุลนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่นักเรียนของเราจะต้องเลือกเองนะครับ เสร็จแล้วก็ ไประบุเพศครับ แล้วก็ระบุห้องเรียนนะครับ ลองดูซิว่าถ้านักเรียนคนนี้ไม่ทำการระบุเลขที่นะครับ เขาจะสามารถทำแบบส่วนต่อไปได้หรือไม่ ผมลองกดปุ่มส่งนะครับ ไม่ได้ ระบบบอกว่าจำเป็นจะต้องตอบคำถามข้อนี้ก่อนนะครับ ถึงจะซ้ำได้นะครับ ก็คลิกที่จำเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นในการระบุข้อมูลพื้นฐานนะครับของผู้เรียน ในส่วนต่อไปเราจะไปทำในเรื่องของข้อคำถามครับ ถ้าท่านพร้อมแล้วปฏิบัติในส่วนตอนที่ 2 ไปพร้อมกันเชิญครับครับ เมื่อเราสร้างข้อมูลพื้นฐานสำหรับผู้ทำแบบประเมินของเราเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนต่อไปนะครับ ให้ท่านนำเคอร์เซอร์มาวางที่นะครับลำดับสุดท้ายที่ท่านได้เลือกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาที่คำว่าเพิ่มส่วนจุดนี้นะครับ คลิกที่เพิ่มส่วน1ครั้งนะครับ ระบบจะแสดงส่วนที่ไม่มีชื่อขึ้นมานะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ Microsoft Word ของท่านแล้วทำการไปคัดลอกตอนที่ 2 รายการแบบประเมินตรงนี้มานะครับ แล้วทำการวางลงไปแทนตรงนี้ได้เลย นะครับ เมื่อเสร็จในส่วนของตอนที่ 2 ก็ให้ท่านไปคลิกที่คำว่าเพิ่มคำถามตรงนี้นะครับ คราวนี้เพิ่มคำถามรอบนี้ผมจะทำการใส่ข้อคำถามจุดนี้ลงไปแล้วนะครับ ทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 11 ข้อนะครับ ผมก็เริ่มแล้วนะครับ ผมก็คัดลอกข้อที่ 1 ลงไปนะครับ Copy เสร็จแล้วในตัวแบบสอบถามตรงนี้เดิมทีมันเป็นหลายตัวเลือก ผมก็ทำการมาเปลี่ยนเป็นสเกลเชิงเส้นก่อนนะครับ สเกลเชิงเส้นปุ๊บแล้วผมก็วางคำถามข้อที่ 1 ผมลงไป นะครับ ระบบจะบอกว่า1ถึง5 1 ท่านระบุเป็นอะไรในที่นี้ 1 ผมก็เป็น น้อย ที่สุดนะครับ 5 ผมก็เป็นมากที่สุดนะครับ เมื่อผมได้ข้อที่ 1 เสร็จแล้ว ผมก็ทำการคลิกที่จำเป็น นั่นหมายความว่าถ้าผู้เรียนไม่เลือกข้อนี้จะไม่สามารถทำข้อต่อไปได้ เมื่อเราสร้าง 1 ข้อเสร็จแล้วข้อต่อไปไม่ต้องทำการสร้างใหม่นะครับ ให้ท่านคลิกที่คำว่าทำสำเนาได้เลย จุดนี้ ผมก็คลิกที่ทำสำเนา ผมก็ไปเลือกคำถามข้อที่ 2 นะครับ คลิกขวา Copy แล้วนำมาวางแทนตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จข้อที่ 2 ผมก็ไปที่ข้อที่ 3 นะครับ ก็คลิกที่ทำสำเนาเหมือนเดิมนะครับทำไปเรื่อยจนกว่าจะครบข้อที่ 11 หรือข้อสุดท้ายตามแต่ข้อคำถามของท่านนะครับ ใส่ข้อ 3 เสร็จปุ๊บผมก็คลิกที่ทำสำเนาครับ ผมก็มาเลือกเป็นข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 ในที่นี้ผมปุ๊บข้อที่ 4 วางลงไปปุ๊บ เสร็จข้อที่ 4 ผมคลิกที่ทำสำเนาเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ข้อที่ 5 นะครับ ไปที่ข้อที่ 5 ทำอย่างรวดเร็วครับ ขอให้ท่านได้มีข้อมูลไว้ก่อนล่วงหน้า ท่านจะสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปที่ข้อที่ 6 นะครับ วางลงไป แล้วก็ทำการคลิกที่สำเนา แล้วก็ไปเลือกเป็นข้อที่ 7 นะครับ ข้อที่ 7 แล้วก็คลิกที่ทำสำเนาต่ออีกเป็นข้อที่ 8 นะครับ ข้อที่ 8 ผมก็วางลงไป เสร็จแล้วก็คลิกที่ทำสำเนาต่อครับ แล้วผมก็ไปเลือกข้อที่ 9 ข้อที่ 9 ผมก็วางลงไปปุ๊บ แล้วก็คลิกที่ทำสำเนาต่อ แล้วผมก็ไปที่ข้อที่ 10 ที่ผมได้เตรียมข้อคำถามไว้นะครับ แล้วก็ทำสำเนาอีกเป็นข้อสุดท้ายที่เป็นรายการประเมินนะครับ 11 ข้อตามที่เราได้ทำไฟล์ไว้นะครับโอเค เมื่อเรียบร้อยทีนี้ครบ 11 ข้อแล้วนะครับ เราลองดูตัวอย่างสักนิดนึงครับ ก่อนที่จะไปทำส่วนต่อไป ผมคลิกที่แสดงตัวอย่างปุ๊บผู้เรียนก็จะเข้ามาเจอส่วนแรกครับ เขาก็จะทำการเลือกชื่อ เลือกเพศของเขา เลือกห้องเรียนที่เขาเรียนอยู่ แล้วก็เลือกเลขที่ของเขา เสร็จแล้วเขาก็คลิกที่ปุ่มถัดไป จึงจะเจอข้อคำถามของเราก็จะขึ้นมาแสดงเป็นแบบนี้ครับ ในแต่ละข้อให้เราเห็นจาก 1 น้อยสุดไปจนกระทั่ง 5 มากที่สุดนะครับ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้เราทำถึงข้อ 11 นะครับ แต่ในคำถามของเรานั้นมีข้อสุดท้ายเป็นปลายเปิดให้ด้วย เราจะทำส่วนตรงนี้อย่างไรโอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ ผมก็กลับไปในส่วนเดิมของผมนะครับทำการคลิกแล้วก็ไปที่เพิ่มคำถามอีกครั้งหนึ่งครับ เลือกเป็นแบบย่อหน้าแล้วกันนะครับ เพื่อให้ผู้แสดงความคิดเห็นสามารถพิมพ์ข้อความลงมาได้เยอะ ผมก็ทำการคัดลอกในตัวไฟล์ Word ของผมในคำถามข้อสุดท้ายนี้ลงไปนะครับ ผมก็วางไปเลย เสร็จแล้วผมก็คลิกที่ช่องจำเป็นนะครับ ท่านกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ตัวอย่างของท่านทำการกดปุ่ม refresh จุดนี้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบก็จะให้โหลดใหม่ขึ้นมา เป็นการเริ่มทำข้อคำถามใหม่นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาทำแบบประเมินหรือแบบสอบถามนะครับ ท่านก็ระบุห้องเรียนระบุเลขที่เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไปนะครับก็จะเจอข้อคำถามต่างๆของเรานะครับจะเห็นว่าข้อสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้มาแล้วครับในข้อสุดท้ายมีข้อเสนอแนะอื่นๆในการนำไปพัฒนาในการสอนในปีการศึกษาต่อไปนะครับท่านจะเห็นว่าแต่ละข้อนั้นขึ้นเป็นดอกจันหรือรูปสตาร์สีแดงตรงนี้นั่นหมายว่าทุกข้อนั้นจำเป็นถ้าหากว่าผู้เรียนไม่ทำการเลือกข้อเหล่านี้จะไม่สามารถที่จะทำข้อต่อไปหรือทำการส่งแบบประเมินหรือแบบฟอร์มนี้ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับโอเคเมื่อผู้ สร้างแบบประเมินเสร็จแล้วทีนี้ในส่วนต่อไปลองกำหนดค่าเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยครับเพื่อให้เราเห็นข้อแตกต่างครับส่วนแรกครับให้ท่านไปคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับปรับแต่งธีมนะครับท่านไม่ชอบเป็นสี ม่วงแบบนี้ท่านก็มาลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มนะครับก็จะออกมาเป็นโทนแบบนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นสีส้มก็ตามแต่ก็จะออกมาเป็นโทนแบบนี้สามารถเลือกปรับพื้นฐานได้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองมาคลิกที่ส่วนต่อไปคือการตั้งค่าท่านลองคลิกที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่าตรงนี้เป็นการบอกให้ผู้ เข้ามาทำแบบทดสอบหรือแบบสอบถามขออภัยครับเป็นแบบสอบถามนะครับสามารถดูอะไรได้บ้างเราก็บอกว่า ในส่วนทั่วไปนี้นะการตั้งค่าจะมี3ส่วนคือส่วนทั่วไปส่วนการนำเสนอและส่วนของการทำเป็นแบบทดสอบอันนี้เราไม่ได้ทำเป็นแบบทดสอบวันนี้การนำเสนอเราก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลในส่วนนี้แล้วก็มาคลิกที่ทั่วไปนะครับเสร็จแล้วก็ให้ผู้เข้าตอบตรงนี้สามารถดูแบบภูมิหรือแบบสอบถามตรงนี้ตอบกลับได้นะครับติ๊กลงไปตรงนี้1ครั้ง เสร็จแล้วพอการนำเสนอตรงนี้นะครับ ท่านต้องการให้แสดงความคืบหน้าหรือไม่ผมก็ให้เลือกทำการแสดงความคืบหน้านะครับเพื่อให้ผู้ทำแบบประเมินได้เห็นแล้วก็แสดงลิงก์ตอบกลับอื่นหรือไม่ก็แสดงลิงก์ตอบกลับมันหมายความว่าเวลาที่ผู้เข้ามาทำแบบทดสอบหรือแบบสอบถามขออภัยครับผู้เข้ามาทำแบบสอบถามเสร็จแล้วปุ๊บเวลากดที่ปุ่มส่งแบบฟอร์มก็จะมีให้ทำเพิ่มเติมได้ในส่วนตรงนี้นะครับส่วนต่อไปคือข้อความยืนยัน เราก็อาจจะบอกว่าเอาข้อความสุดท้ายที่เราได้เตรียมไว้นี้มาใส่เลยครับขอบคุณสำหรับตอบแบบประเมินตรงนี้นะครับ Copy มาใส่ลงไปตรงนี้แทนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วท่านก็คลิกที่ปุ่มบันทึกครับเป็นอันเรียบร้อยทุกอย่างนะครับคราวนี้ลองมาดูซิว่าตัวอย่างของผู้ทำแบบประเมินลองดูสักคนหนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ เวลาท่านทำเสร็จแล้วนะครับถ้าท่านไม่อยากดูหน้าจอเดิมกรณีที่ท่านต้องการเข้ามาดูหน้าจอเดิมท่านต้องกด refresh ใหม่1ครั้งนะครับหรือเป็นการฟื้นฟูสภาพหน้าของตัวแบบฟอร์มนะครับมันที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ท่านทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขนะครับ เอาละทีนี้ผมก็จะลองมาทำดูสักคนหนึ่งครับรูปแบบจะเป็นอย่างไรดูนะครับจะเห็นว่าเมื่อสักครู่ที่เราเลือกนะครับก็จะมีความคืบหน้าตรงนี้จาก1หน้า หน้าที่1จากทั้งหมด2หน้านะครับแบบนี้ให้เราเห็น ผมก็มาคลิกที่เลือกชื่อสกุล มาเลือกที่เพศนะครับ มาเลือกที่ห้องเรียนนะครับ มาเลือกที่เลขที่ เสร็จแล้วผมก็คลิกที่ปุ่มถัดไป ก็จะเจอในส่วนที่2ครับ ในที่นี้ผมจะลองเลือกเป็นมากที่สุดครับ คุณครูท่านนี้สอนดีมากเลยนะครับ ผมเลือกเป็นมากที่สุดทั้งหมดเลย นะครับ เสร็จแล้ว ข้อเสนอแนะอื่นๆ ผมบอกว่าสอนดีมากครับ ครูโอเคนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็คลิกที่ปุ่มส่งครับ หรือนักเรียนก็คลิกที่ปุ่มส่ง ระบบจะบอกว่าหน้าทั้งที่2จากทั้งหมด2หน้านะครับ ผู้เรียนก็จะคลิกที่ปุ่มส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคลิกปุ่มส่งเสร็จปุ๊บ ก็จะมี2ลิงก์คือ อันที่1คือดูการตอบกลับดูนะครับ ถ้าคลิกดูที่ดูการตอบกลับก็จะเห็นแบบฟอร์ม เป็นรายงานแบบฟอร์มตรงนี้ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ หรืออันที่2ถ้าคลิกที่ส่งคำตอบเพิ่มก็จะกลับมาทำในส่วนของแบบฟอร์ม หน้าจอเดิมอีกครั้งหนึ่งสำหรับ คนต่อไปที่ต้องการเข้ามาทำในเครื่องเดิมนะครับ แต่เป็นคนใหม่ที่เข้ามาทำนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็สามารถทำได้อย่างเรียบร้อยในส่วนของการสร้างแบบฟอร์มนะครับ หรือแบบประเมินนะครับจาก Google Form นะครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาคุยกันว่าถ้าเราสร้างเสร็จแล้ว หรือเราได้แบบประเมินอย่างนี้แล้ว เราจะนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการรายงานผลอย่างไร เดี๋ยวเราไปปฏิบัติพร้อมกัน เชิญครับ